อ่านพุทธวจนะบทต่างๆให้เขาฟัง ฟังแล้ว เด็กๆก็เอาเป็นแบบอย่างครับเด็กๆเขาดูเฮียจีวอนเยอะเขาเห็นว่าเฮียจีวอนยังทำได้แมวยังนั่งฟังธรรมนั่งสมาธิได้ เราเป็นคนเราทำไมถึงจะทำไม่ได้เด็กๆเอาเป็นตัวอย่างครับ ได้ประโยชน์ ถามว่าเขารู้เรื่องไหมเราไม่ต้องไปใส่ใจว่าเขาจะรู้เรื่องหรือว่าไม่รู้เรื่องเราไม่ต้องไปสนใจ อดีตของเขาเป็นยังไงอนาคตของเขาเป็นยังไงเราไม่ต้องไปใส่ใจเราสนใจในปัจจุบันของเขาเขานั่งได้เขานิ่งได้ถือว่าเก่งแล้ว อืมเราสนใจตัวของเราเอง เราทำได้เหมือนเขาไหมทำได้เหมือนเฮียจีวอนไหม ทำได้แบบเฮียจีวอนไหม สนใจหลักธรรมเหมือนเฮียจีวอนไหมเนี่ยตัวนี้สำคัญ เฮียจีวอนถึงเขาจะรู้เรื่องหรือว่าไม่รู้เรื่องมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่ต้องไปวอรี่มากมาย เราสนใจเพียงแค่ปัจจุบันของเราตัวของเราเอง ตัวของเรา เราเป็นมนุษย์เรายังนั่งไม่ได้เท่าเฮียจีวอน แค่นั้นก็พอ เราต้องอย่าให้อายเฮียจีวอนอย่าให้อายแมว ทำทุกวันครับทำทุกวัน ทำทุกวัน